ถ้าพูดถึงคำว่าเกาะยอ คุณอาจจะนึกถึงร้านกาแฟ ร้านอาหารทะเล แต่วันนี้ผมจะพาคุณไปพักผ่อน หลีกหนีความวุ่นวายจากสังคมเมือง เข้าสัมผัสกับวิถีชีวิต ภูมิปัญญาชาวบ้าน พาชมวิวทิวทัศน์ ของเกาะยอที่สวยงาม ตามมาครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โกชัยซีฟู้ดนะครับผม เรามาดูการให้อาหารปลากระพงขาวกันนะครับ ที่เกาะยอนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเรือนะครับ ตอนนี้พี่ที่พายเรือกำลังพาเราไปหา ปลากระพงขาวนะครับ ซึ่งเราจะไปให้อาหารกันนี้ครับ อาหารอยู่ที่นี่นะ อาหารไหมครับพี่นี่ โอเค เป็นอาหารเม็ดนะครับผม
หันแมวหันมา
อ๋อวันนี้ให้อาหารเม็ดนะครับ ตอนนี้เราก็อันนี้เราพายไปไกลไหมพี่ เอากระชังนี้เลยไม่ไกลนะครับ ครับผม ตอนนี้พามาดู ปลากระพงครับผมตัวเป็นๆจับกับมือนะครับ นี่ครับดูครับ ผมให้ผมลองจับดูได้ไหมครับ
นี่ครับโอ้โหชัดจังเลย
นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับผม
เทียบก่อนครับเทียบ
ก็ เดี๋ยว อะไรนะเทียบกับอะไรอ่ะ นี่ครับ
แขนก็ได้แขนทำแบบหัวลงมา
โอ้ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อันนี้คือกี่โลครับพี่
3 โลกว่า
3 โลกว่าครับตัวนี้ นะครับ ตัวใหญ่มากครับผม อันนี้เราชั่งดูได้ไหมครับพี่
ได้
ชั่งดูนะ
ชั่งดูเลย
โอเคครับ มันโดดไหมครับมันกระโดดไหมเดี๋ยว
เอามือต้องครับ
นะครับ โอ้3 โลกว่าจริงๆด้วยครับผมตัวนี้
โอ้สุดยอดจริงครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อันนี้เดี๋ยวเรา
โอ้ย
<laughs> ตัวใหญ่จริงๆครับ เดี๋ยวเราจะทำเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวครับผม
เออทำไปดูเลย ปลาผม
ผมสำหรับปลากระพงที่ผมถือเมื่อกี้นะครับ3 โลกว่าๆนะครับ ตอนนี้เราก็เอามาทำเป็นเมนู ปลากระพงนึ่งมะนาวครับผมดูครับนี่ครับนี่ครับแหมเฮ้ยสุดยอดฮะ เดี๋ยวลองมาชิมกับข้าวสวยร้อนๆดูครับผมว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ นิดนึงนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูเนื้อครับ อายา นี่ครับดูเนื้อครับ
เป็นเมื่อกี้
นี่ครับเป็นเมื่อกี้เอามาทำเป็นอาหารสดๆนะครับน้องๆข้าวหน่อยข้าวหน่อยนี่คนทำข้าวนะฮะโอเคพอแล้วพออย่าเยอะอย่าเยอะ ชิมสักหนึ่งคำนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ดูครับ ได้อร่อยนะฮะอร่อยอร่อย นี่ครับ อันนี้คือหอมครับนี่ครับนึ่งมะนาวต้องใส่มะนาวไปนิดนึงนะครับ อาย
เพิ่ม
นี่น้ำไม่ต้องครับน้ำนะน้ำแบบใช้อันนี้นิดนึงน้ำนิดราดน้ำนิดนึง นี่ครับ อายา อายา นะครับ ชิมดูครับ น้ำ ดูน้ำ
กิน
อายา
พี่โชเล่แล้วมาพี่โชเล่แล้วพี่โชเล่แล้วต้องพูดคำว่า
อร่อย สุดยอดครับ โอเคครับผม ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนละมุดนะครับผม
อ๋อถ้ามันไม่ขึ้นดิ ไม่ขึ้นดิ
ก็มาดูภายในกันนะครับ ภายใน ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของสวนนะครับผมชื่อลุงวิสุทธ์นะครับผม
วิสุทธ์
ตอนนี้อันนี้หมู่ที่เท่าไหร่นะครับ
หมู่ที่6
หมู่ที่6
บ้านเลขที่7
บ้านเลขที่7ตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาใช่ไหมครับ
กย ครับ
ตอนนี้ก็ อาชีพหลักตอนนี้ของคุณลุงวิสุทธ์คือปลูกละมุดใช่ไหมครับ
นี่ ครับ
อันนี้หลักๆนี่มีประมาณกี่ไร่นะครับ
ประมาณ6 ไร่
ระหว่างที่เราสัมภาษณ์ลุงสุดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ หลังบ้านคุณสุดนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับป้าเผา ก็มีหน้าที่ในการขาย สินค้าเกษตรที่ลุงสุด ปลูกแล้วก็เก็บมานะครับวันนี้มีกระท้อนมีคนมาสั่งไว้ทั้งหมด10 กิโลเนี่ยเหลืออยู่ลูกนะลูกขนาดนี้หมดเลยนะครับผมเนี่ย สุดยอดมากเลยนะป้านะ แล้วก็ที่ไฮไลท์นะครับ นอกจากกระท้อนแล้วนอกจากละมุดแล้วนะครับมีนี่ครับนี่ป้าเผาอะไรครับป้าเผานำเหนือเลยครับ
กะปิกะปิกะปิน้ำพริก
แรงตายได้เลยค่ะ
กะปิน้ำพริก เองก็ได้
เองก็ได้
ทำเองได้เอง
ทำเองนู่ครับอยู่ในห้อยข้างล่างนู้ครับ
นู่นนะหนูโอ่งนู่นเป็นทิพย์โอ่งนู่น
สร้างกรุงมาจากไหนครับผม
กุ้งตาเนี่ยพวกเขานั้น
อ๋อ
อิสลามเอามาส่ง
ทีนี้เราจะไปดูกรรมวิธีในการทำของมันนะครับ ว่าทำยังไงบ้างตามมาเลยครับ
รู้ไม่เรียน
นี่ป้ากำลังจะทำเลยครับ
เนี่ย
โอ้เป็นไหเลย นี่ไหโอ่งลายมังกร ดูข้างในนะครับ นี่กุ้งล้วนๆเลยป้านะ
กุ้งล้วนๆค่ะ
ใส่แต่เกลือใช่ไหมนะ
กุ้งกับเกลือ
หอมมากเลย นี่ปลาค่ายอยู่กี่ปีครับนี่ไข่นี่
นี่
โอ่งเลย
กี่วันเหมือนกันคือ
ไม่ว่า กี่ปีค่ายมดนี่
ปีเดียว
ปีเดียวหมดเลย ซึ่งปีหน้าก็เสือแล้ว
คือเรา
อ๋อแสดงว่ากุ้งนี่มันมาเป็นฤดูฤดูเหรอ
มันมาช่วงปลายปีนะปลายปีตอนปีเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าว่าปลายปีนั้นมันฝนจะตก
ครับ
ถ้าตอนปีนั้น มันฝนไม่เลย
ครับ
จะทำได้ช่วงนั้นนะ
ทำได้ช่วงที่มี
แต่ปลายนาต้อง 3 เดือนเนี่ย
อ๋อมีกุ้งนะ
อะไรมีกุ้งแต่ว่าไม่ได้มันจ่ายได้ทุกวันนะ
ครับ
มันแล้วแต่น้ำแต่ลมนะ
ป้าซื้อกุ้งมันโลเท่าไหร่อ่ะ
โล20
โล20 บาท
มังว่ามังไม่ถึงมังแล้วแต่นะ
อ๋อซึ่งบอกมัก
แป้งไม่รู้ก็กุ้งก็ซื้อยากมาเป็นค้ามาพี่ก็ไม่ได้ค้าซื้อไม่ได้
อ๋อ โอเคโอเค
ซื้อไม่ได้ถ้าเอาสักเพลงสองเพลงเอาไม่ได้
มาอุดหนุนกะปิป้าเผานะครับ อยู่ติดกับโรงเรียนอะไรตรงนี้โรงเรียน
โรงเรียนทยอ
อยู่ติดกับโรงเรียนไทยยอเลยครับเลี้ยวจะออกไป
โรงเรียน
อยู่ติดกันเลย
วัดทยอ
โรงเรียนวัดไทยยอนะครับมาอุดหนุนป้าเผากันได้อยู่ทุกวันครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ถ่ายกันเสร็จแล้วนะครับผมก็มาขึ้นรถ V-Cross ของเราพาไปอีกหนึ่งสถานที่นะครับผม ก่อนอื่นนะครับจะไป อีกหนึ่งสถานที่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมมาสตาร์ทรถก่อนนะครับจากภายนอกนะครับมาดูกันนะฮะ เพื่อให้แอร์ข้างในเย็นฉ่ำนะครับ
ไปเลยรถไปเดี๋ยวรถไป
โอเคนะครับผมเราต้องเปิดแอร์ด้านในไว้ด้วยนะครับเมื่อแอร์เย็นเราสตาร์ทจากด้านนอกนะครับให้เปิดแอร์ทิ้งไว้เวลาเราเข้าไปจะได้ชื่นใจนะครับขับแบบสนุกสนานเร้าใจนะครับ โอเคมาเลยครับตามมาเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ กลุ่มทอผ้าเกาะยอนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักกับผ้าเกาะยอนะครับว่ามีความเป็นที่มามีที่มายังไงนะครับผมแล้วก็ เป็นศิลปะพื้นบ้านนะครับที่ทำกันมานานแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาเจอกับพี่ชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่วิชัยครับ
พี่วิชัยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราสวัสดีครับผมสวัสดีก่อน
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> ยังไม่สวัสดีเลยนะครับครับพี่วิชัยครับที่นี่คือก่อตั้งมานานหรือยังครับ
ที่กลุ่มเราตั้งมา 24 ปี
อ๋อ 24 ปี
24 ปีก็เราทำมาลักษณะแบบกลุ่มชาวบ้านมารวมตัวกันแล้วก็มาผลิต
อืม ครับ
ผ้าทอแล้วก็มาขายกันที่นี่
ก็คือ ใยเดี๋ยวมันเป็นเส้นใยอะไรครับ อ๋อ ฮะ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยานะครับตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์เชิดชัยอ๋องสกุลนะครับผม ก็วิวสวยงามนะครับอาจารย์ด้านหลัง
ครับครับ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำ ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาสักนิดนึงครับเดี๋ยวเราก็จะพาชมด้านในนะครับอาจารย์
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านโดยเฉพาะสมาชิกของ ผู้ที่ชื่นชอบการ ใช้รถของ Isuzu จากสามมอเตอร์หาดใหญ่นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ได้มาเยือนถิ่นวัฒนธรรมที่เกาะยอ นะครับ เกาะยอเนี่ย มี คำขวัญของตำบลเกาะยอครับว่า สมเด็จเจ้าเป็นสีผ้าทอดีล้ำค่า
ครับผม
นานาผลไม้หวาน ถิ่นอาหารทะเลเสน่ห์สะพานตินด้านหลังนะครับ
อ่า ครับผม
สถาบันทักษิณลือนามก็คือที่เรายืนอยู่เนี่ยสถาบันทักษิณลือนาม
อ่าครับ
งดงามบ้านทรงไทย พระนอนใหญ่วัดแหลมพอ
ครับผม
นะครับ พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ หลายท่านคงจะได้มาเยือน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราเปรียบเสมือนห้องรับแขกของจังหวัดสงขลานะมาอยู่ที่สถาบันทักษิณเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
สถาบันทักษิณคดีศึกษาเนี่ยเป็นหน่วยงาน ในสังกัดของมหาลัยทักษิณครับ
ครับผม
ซึ่ง จุดไฮไลท์สำคัญซึ่งเรา มีพื้นที่ซึ่งเรียกว่าพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยานะครับ
ครับผม
พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Folklore Museum
ครับ
ทำไมถึงได้ชื่อนี้เพราะว่า สถาบันทักษิณเนี่ยโดยท่านศาสตราจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์เนี่ย
ครับผม
ท่านได้ เห็นถึงความสำคัญของ วัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับก็ได้นำเอาสิ่งต่างๆซึ่งเป็นวัตถุของจริง
ครับ
เป็นเรื่อง ของวิถีชุมชนในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมด 14 จังหวัดเลยครับ
14 จังหวัดภาคใต้เลยครับ
เอามาเพื่อนำเสนอในรูปแบบของมิวเซียมของพิพิธภัณฑ์
อ่า
ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเป็นประติมากรรมมโนรา นะครับซึ่ง ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเกาะยอของสงขลา แล้วก็ ฉากด้านหลังเนี่ยคือ สะพานติณสูลานนท์ซึ่งทอดยาวไปเชื่อม ระหว่างเกาะยอ กับพื้นที่ฝั่งอำเภอสิงหนคร ซึ่งจะต้องมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของ จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่คนที่มาเที่ยวสถาบันทักษิณเนี่ย ถือว่าเป็นไฮไลท์ในการที่จะต้องมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่เราก็อยู่กันที่วัดท้ายโยนะครับผมซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณของชาวเกาะยอวัดหนึ่งนะครับผมก็ วัดท้ายโยนะครับก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับผมมีมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่4นะครับหรือว่าคาดการณ์ว่านะครับคาดการณ์ว่าประมาณรัชกาลที่4นะครับ มีมาเกือบ200 ปีนะครับผมเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับสำหรับที่วัดเกาะยอที่เราเห็นได้ชัดก็คือฝั่งซ้ายมือของผมเลยครับ เป็นกุฏเรือนปั้นหยานะครับผมก็เอกลักษณ์ของเขานะครับก็เป็นกระเบื้องดินเผาแท้ๆเลยนะครับกระเบื้องดินเผานะครับส่วนเสานะฮะจะตั้งไม่ถึงดินนะครับจะมีปูนมาโบกขึ้นนิดนึงนะครับแล้วเสาก็จะตั้งบนปูนนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ ชาวใต้เลยนะครับชาวใต้แท้ๆเป็นภูมิปัญญานะครับซึ่ง แบบนี้นะฮะอย่างหนึ่งก็คือปลวกจะไม่ขึ้นนะครับปลวกจะไม่ขึ้นไม้แน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้ามาชม จุดที่เป็นไฮไลท์ของวัดท้ายยอกันเลยครับผมเดินเข้ามาเลยครับ ครับ ก็เป็นประตูนะครับผมประตูที่เขียน วัดท้ายยอนะครับนี่ครับตรงนี้เลยนะครับ นะครับก็เป็นประตูโบราณนะครับทำจากไม้แท้ๆนะครับผม ทั้งดุ้นเลยครับทั้งดุ้นเลยนะครับผม ครับผม ตอนนี้ เราก็เดินขึ้นมายังเจดีย์ด้านบนของวัดท้ายยอนะครับผมซึ่งด้านล่างนะ บันไดก็ประมาณ200กว่าขั้นนะครับวันนี้เมื่อกี้ผมนับขึ้นมานะ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันครับก็เจดีย์นะครับเป็นสิ่งสำคัญของวัดท้ายยอด้วยนะครับมีมานานนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4นะครับตอนนี้ก็กรมศิลปากรประกาศเป็นมรดกของชาติด้วยนะครับเมื่อปี 2540 นะเดี๋ยวเดินมาดูด้านในกันครับผมครับ อันนี้จริงเขาสันนิษฐานว่าเป็นโบสถ์เก่านะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็เป็นเจดีย์นะฮะเขามีการ บูรณะแล้วก็เอาโบสถ์ไปไว้ด้านล่างเลยนะครับผม สันนิษฐานว่าเป็นโบสถ์นะฮะ นะครับดูเป็นเจดีย์นะครับ ไอ้นี้จะมีการห่มผ้าเจดีย์ทุกปีนะครับของวัดท้ายยอนะครับผม โอเคนะครับ ครับเรามาด้านบนแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการมาเคาะระฆังครับผมตามความเชื่อของที่นี่เพื่อให้ชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกับระฆังนะครับผมก่อนกลับต้องเคาะก่อนนะครับ การเคาะนะครับเคาะให้ เกิดเสียงดังและเคาะ3ครั้งก็ได้นะครับนิยมเคาะเป็นเลขคี่นะครับผมไม่นิยมเลขคู่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะ
ขอไม้เลยครับขอไม้เลยครับ
ครับผมประมาณนี้นะครับ
ขอไม้เลยครับ
เห็นไหม ครับผม โอเค ครับผม ถัดมาจากวัด ท้ายโยนะครับตอนนี้ก็เป็นวัดแหลมโพนะครับผมเป็นวัดที่2ของวันนี้นะครับจุดเด่นของวัดแหลมโพนะครับก็เป็นพระนอนนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลาเลยครับผมท่านใดที่มาวัดแหลมโพแล้วนะครับต้องประทับใจแน่นอนครับส่วนมากจะเป็นชาวมาเลนะครับหรือว่าชาวสิงคโปร์นะครับจะมาที่นี่นะครับผม นี่ครับเป็นพระนอนองค์ใหญ่นะครับเป็นปาง ปรินิพพานนะครับผมก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับผม โอเคนะครับสวยงามนะครับประวัติความเป็นมาของวัดท้ายโยนะก็ มีประวัติศาสตร์มายาวนานเหมือนกันนะครับผมเป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับของ ชาวเกาะยอนะครับผมซึ่งเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับสำหรับท่านใดที่มาแล้วก็ต้องประทับใจนะครับผม เป็นพระวัดนอนนะครับพระนอนที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากครับเข้าไปทำบุญกันได้ครับที่นี่นะครับผม โอเคเป็นจุดเด่นจุดแลนด์มาร์คของวัดแหลมโพเลยก็ว่าได้นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเขาขุดนะครับที่เกาะยอนะครับผมก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ เป็นสถานที่ที่สูงที่สุดนะครับของเกาะยอนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านแถวนี้นะครับก็เป็นสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมนะครับผมก็มี สมเด็จเจ้าเกาะยอนะครับผมในอดีตนะครับเป็นผู้สร้างวัดขึ้นมานะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านในกันนะครับซึ่ง มีเจดีย์ นะครับอยู่ด้วยนะครับผมโอเคครับผม ตามขึ้นมาเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่เจดีย์วัดเขาขุดด้านบนแล้วนะครับผม นอกจาก เจดีย์ที่สวยงามแล้วนะครับ ด้านบนจะเป็น จุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวย ด้วยเหมือนกันนะครับ One Day Trip กับรถ Isuzu V-Cross มันทำให้ผมได้สัมผัสมุมมองใหม่ๆ ที่ผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ได้สัมผัสถึงรอยยิ้ม เสียงหัวเราะของชาวบ้าน ความจริงใจ ด้วยเหตุนี้แหละครับ มันทำให้ผมมีความสุขทุกครั้งที่มาเกาะยอ แล้วความสุขของคุณล่ะ เป็นแบบไหน?